จัดระเบียบตู้เสื้อผ้ายังไงไม่ให้กลับมารกอีกนะคะทุกๆคน เอ๊ะเป็นไปได้ยังไงการที่เราจะจัดระเบียบตู้เสื้อผ้ายังไงไม่ให้กลับมารกอีก เพราะว่าเราก็อายุขนาดนี้แล้ว และเราก็เคยจัดมาแล้วมันก็กลับมารกอยู่ตลอดเลยสาวๆมาฟังทางนี้กันค่ะหลังจากที่ครูนะคะได้เรียนรู้เรื่องการจัดระเบียบตู้เสื้อผ้านะคะแบบคมมาริ method นะคะของคุณมาริเอะคอนโดค่ะ เป็นการจัดระเบียบบ้านแบบญี่ปุ่นนะคะ แล้วเขาก็จะมีหมวดเสื้อผ้าด้วยค่ะ ซึ่งครูชอบมากๆเลยค่ะ กับการจัดหมวดเสื้อผ้านะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็มาเรียนรู้เนาะมันมีอยู่ข้อหนึ่งข้อแรกเลยที่เรานั้นนะคะ จะต้องทำค่ะ เพราะว่าเขาทำกันเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนแรกก็คือการที่เรานั้นนะคะ เอาเสื้อผ้ามากองรวมกันค่ะ ทุกๆคน พอเราเอามากองรวมกันแล้วทีเนี้ย แล้วยังไงต่อล่ะใช่ไหมคะ แล้วทำไมต้องเอามากองรวมกันทุกชิ้นทุกห้องที่เรามีนะคะ ทุกๆคนและการที่เราเอามากองรวมกันนั้นนะมันสำคัญชะไหนค่ะ วันนี้นะคะครูจะเอามาเฉลยค่ะกับ 4 ข้อนะคะกับการที่เราจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าแล้วทำไมจะต้องเอาทุกชิ้นมากองรวมกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะคือการที่เราเอามากองรวมกันนั้นนะคะ จะทำให้เรานั้นจัดเสร็จภายในครั้งเดียว ครั้งเดียวยังไงล่ะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอามากองรวมกันทั้งหมดนะคะ มันก็จะจัดเสร็จแค่ครั้งเดียว แต่ถ้าเกิดเราไม่เอามากองรวมกันนะคะ ชิ้นนี้อยู่ตรงห้องนั้นที แล้วก็ยังมีอีกกรุ๊ปหนึ่งอยู่อีกห้องค่ะ มันก็จะทำให้เรานั้นนะคะ จัดไม่เสร็จสักทีนึงค่ะนะคะ และเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอามากองรวมกันนะสาว แล้วข้อที่2นะคะทุกคนเราจะเห็นภาพรวมค่ะ ว่าเสื้อผ้าของเรานั้นนะคะ มีอะไรบ้างค่ะแม่ เรามีแบบชิ้นบนเยอะเกินไปไหมนะ แล้วก็มีล่างเนี่ยมียังไงเรามีซ้ำกันไหมค่ะ และข้อที่3นะคะก็คือการที่เรานั้นจะได้เห็นจำนวนค่ะ ว่ามันเยอะเกินความจำเป็นมากน้อยขนาดไหน และอะไรที่มันขาด และก็อะไรที่มันเกินนะคะ และก็ข้อที่4ค่ะ ก็คือการที่เรานั้นตัดสินใจได้ง่ายค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งอย่างมันมากองรวมกันแล้วไงคะ พอกองรวมกันแล้วเราก็จะได้เห็นนะคะ เห็นภาพรวม เห็นจำนวน เห็นเสื้อผ้าที่มันซ้ำกันค่ะ เราก็จะตัดสินใจง่ายนั่นเองค่ะ หากสาวๆนะคะ อยากจะจัดระเบียบตู้เสื้อผ้านะคะ คุณนะคะ ลองไปแง้มดูห้องนั้นที แง้มดูห้องนี้ทีนะคะ ว่าเสื้อผ้าของคุณนั้นมันอยู่ห้องไหนบ้างนะคะ และถ้าเกิดว่างๆนะคะ คุณจำไว้นะคะ เลคเชอร์ไว้ค่ะ และทีนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะจัดแบบจริงจังนะคะ คุณจะต้องเอามากองรวมกันทั้งหมดค่ะ ด้วยเหตุผลอะไรนะคะ ก็เหตุผลเหมือน 4 ข้อที่ได้พูดไปแล้วค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย